เฮ้ย มันเวอร์ไปเปล่าวะสอนในตำนาน สอนในตำนานนะครับมันเวอร์ไปหรือเปล่าย่าเปิดหัวมาปาดสายแม่งยิงหัวเลยครับ โอ้โหมันจะโหดเกินไปนี่ทุกคน ฮะ โอ้ไม่ใส่ละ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  ไม่ใส่ละ จุกหลบ ไม่ใส่ละครับน้องอย่าไกลนะ ระยะจูบ ระยะจูบ จุกหลบ เตียเตอร์ เอา ไอ้ดอกกูจะตายเหี้ยแม่งกดตัวกูยับ ให้แม่งมึงกดตัวกูยับไอ้ทำทรงเหมือนย่อไม่ให้กูฮิวยาเนาะ ไอ้ห่าเอ้ยยิงกดตัวกูยับไม่งัดหัวอะไรเลย และประเด็นอ่ะคือผมแม่งอ่อยให้เว้ยคือผมอยากจะเอาจริงนะพูดตรงๆเลยคือผมแม่งอ่อยสาวครับเมื่อตะกี้เห็นนมอะครับทุกคนอย่าไปบอกใครนะรู้แค่เราก็พอ ว่าน้องเขาโซนมนะครับเมื่อตะกี้ผมเลยไม่อยากเอาจริงนั่นแหละเอาจริงๆเลยนะ ขึ้นเครื่องบินเหรอครับรอจังหวะนี้ครับ3 เม็ดล่วงครับ สัตว์นี้แม่งโคตรงอโซดสะพายอะครับ พี่บอกแล้วพี่มันครม ถ้าไม่เชื่อน้องๆมาวัดกับพี่ได้นะครับปาระเบิดแม่งสะบอ ดูที่ผมจะปาระเบิดถึงน้องเขาหรือเปล่าฮึบ ไอ้บอสวย อันนี้โดนระเบิดเปล่าหมอกเปล่าหมอกขาวเปล่าครับน้องหัวแตกไปดิครับพี่สิง่ายเกินนะครับ อย่าร้องครับอย่าร้องครับร้องแล้วน่ะอีโมจิให้พี่ร้องแล้วน่ะเราอ่ะโทษทีนะครับที่พี่เก่งเกินไปอะครับที่ความสามารถของพี่มันเทพขนาดเนี้ยครับก็ต้องขอโทษน้องด้วยนะครับวันนี้เป็นวันที่น้องแบบ คือโชคร้ายที่สุดที่ได้มาเจอพี่ครับแต่ก็ยังดีที่น้องได้มาในหนึ่งกับพี่นี่คือการโชคดีแต่โชคร้ายคือน้องจะแพ้นะครับ สัตว์มัวโมเยอะอยู่นั่นแหละกู โอ้โหโอ้โหโอ้โห จ้าก็ยิงไม่โดนกูหรอกอีดอกโอ้ยโทษทีโทษทีครับ ไอ้หมอกใจเย็น ดูนะเดี๋ยวผมจะแบบกระโดดแบ็คยิงแบบ โหดๆให้ดูเฮ้ยฮึบ เป้ง ยิงไม่โดนเอ้ย จุกมาจังหวะนี้โอ้ไม่โดนเลยโอ้โอ้ โอ้ยบอ แป๊บนึงจงลบจงลบอ้าว โอ้ อุ้ยน้อง นักสุดาโอ้เข้าหัวเม็ดเดียวมันไม่ตายหรอวะโอ้อะไรวะ นี่กูน่าจะทำได้ดีกว่านี้อะครับพี่น่าจะทำได้ดีกว่านี้อะครับ พี่ต้องขอโทษน้องๆเลยนะครับพอดีพี่ประมาทเกินไปครับเมื่อกี้เห็นล่องตูดอะครับพี่เลยแบบไม่มีสมาธิในการเล่น อันน่ะน้องอยู่ที่สูงจังไอ้เหี้ย เอาละ เอาละได้เดี๋ยวเจอระเบิดพี่นะ โดนนะโดนนะเจ็ดเค โผล่มาเข้าหัวไม่ตายไอ้บอลสวย จุกหลบออกมาก่อน หามุมเล่นก่อนครับกระโดดปาดขวา ไอ้เองไม่เข้าหัว งัดหัวไม่โดน งานหัวกลางอากาศไม่ตายเย็ดเคน้องมึงเลือด10,000เปล่าน้องเลือด 3-4 พันไม่ได้แล้วไปไหนวะเฮ้ยขึ้นข้างบนเหรอครับ เดี๋ยวพี่ตามไปนะจ๊ะขึ้นบนห้องรอพี่เลย <laughs> กูอยู่นี่ครับน้อง กระโดดมา กระโดดมาโอ้ยยิงไม่โดนอ๋อ ไอ้สัตว์กูจะตายเอายืนโง่นั่นน่ะ ฮึบ โอ้ โอ้ น้อง มึงทำไมมึงทำอย่างเงี้ยครับน้อง อะไรวะ แม่งโปรวะมันแน่นอนเลยอะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นอยู่ข้างหน้าผมนะแต่แบบน้องเขาแบบ ว้ามาข้างหลังตอนไหนผมไม่รู้เลยแม่งโปรแน่เลยผมอยากจะเล่นแล้วทุกคนน้องเขาโปรอ่ะ แต่วันนี้ ผมจะชนะโปรให้ดูนะ เลิก เล่นข้างบนตลอดโอ้ยดีนะที่ไม่โดนโอ้โอ้เชด น้องเขาจะแก้ตัวเหรอวะ น้องคิดผิดละ หัวแตกไปดีครับคิดผิดแล้วครับมันจะแก้ตัวกับพี่กับ ดีเซอร์เหรอครับน้องคิดใหม่นะครับน้องอย่าทะลึ่งกับพี่เดี๋ยวพี่จับเยนะครับไม่เกินไปเกินไปเกินไป หยอกหยอกหยอกเล่นครับ วาสนาไม่ได้อ่านชื่อครับโทษทีเลยไม่รู้วาสนาผู้ไหนน้อน้อง โผล่ปะ เอ้า ชนะแล้วเหรอครับ ผมยังไม่ได้ยิงเลยครับมันตายตอนไหนครับ น้องเขากดออกหรือเปล่าครับเมื่อกี้ใช่ป่ะทุกคน น้องน่าจะกดออกแหละครับกลัวพี่